สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกมวัวแห่งโชคลาภนั่นเองนะ วันนี้นะคะซอนาพกทุนมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะคะ เราจะไป bet ที่ ยี่สิบ เลยนะ แล้วก็ให้มันหมุนแบบอัตโนมัติไปเลยนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะก็มารอบแรกนะคะ ก็แตกใหญ่ไปเลยนะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะ ได้มา หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะทุกคน มารอบแรกนะคะ ก็แตกใหญ่เลยนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะกำไรเราคือ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราใช้กำไรเล่นอยู่แล้วเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ ได้มาอีก หกสิบ ค่ะ วายมาสามตัวนะคะ ได้มาอีก หกสิบ ค่ะ มาอีกไหมคะทุกคน ได้มาอีก สี่ร้อย ตอนนี้นะคะ แค่รอบแรกนะคะ ก็กินขาดแล้วนะคะ มาถึงปุ๊บก็เข้าฟิวเจอร์เลยนะคะ เราก็ได้เงินรางวัลก้อนโตไปเลยนะคะทุกคน ถือว่าวันนี้นะคะ เปิดมาได้สวยมากๆเลยนะทุกคนค่ะ เงินก็เริ่มจะ ลดลงเรื่อยๆแล้วนะคะ ไม่แตกใหญ่เลยนะคะ ได้เมื่อกี้มา สองร้อย ฟิวเจอร์เหมือนจะเข้านะเมื่อกี้ แต่ว่าไม่มานะทุกคนค่ะ ได้มาอีก หนึ่งร้อย ค่ะ มาอีก หกสิบ เล่นไปแล้ว ห้าสิบ รอบนะคะ ตอนนี้ มาไหมฟิวเจอร์ โอ้โห เหมือนจะมานะคะ แต่ว่าไม่มาทุกคน มาอีกไหมคะ ได้มาอีก สองร้อย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เริ่มเข้าทุนแล้วนะทุกคนค่ะ เงินเริ่มลดลงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่แตกให้เราเลยนะคะ รอบนี้นะคะ จะได้กำไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเราพร้อมกันเลยนะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่มาเลยนะคะ แตกใหญ่ ได้ไหม มาแล้วนะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้มา สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ก็ยังไม่ได้ทุนคืนอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเราทุนมีมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะทุกคนค่ะ ฟิวเจอร์ต้องเข้าอีกรอบหนึ่งแหละ ถึงจะได้นะทุกคนค่ะ มาไหม รอบนี้หลอกกันอีกแล้วนะ ไม่มานะทุกคน ตอนนี้นะคะ เงินเรานะคะ เหลือ แปดพันสี่ร้อย อ่ะ อยู่ดีก็ได้เฉยเลยนะคะ เราได้มา เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะทุกคนค่ะ ได้รางวัลแบบซุปเปอร์ด้วยนะคะ ได้มา หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้นะคะแตกไป หนึ่งหมื่นสองรอบแล้วนะ แล้วก็เดินรางวัลก้อนโตมาอีกค่ะ ได้ไปอีก สี่พัน บาท ตอนนี้นะคะ เราได้กำไรมาประมาณหมื่นแล้วอะเออ แล้วก็ได้มาอีก สี่ร้อย นะคะ ก็ถือว่าพอใจแล้วนะสำหรับวันนี้เนาะ แตกใหญ่สองรอบนะคะ ได้ สองหมื่น เลยนะคะ แล้วก็สรุปแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้กำไรมาทั้งหมด หมื่นหนึ่งนะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะถือว่าแตกใหญ่อยู่นะ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ